โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ ตั้งอยู่หมู่ แปด บ้านป่าพร้าว ตำบลเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยห้าสิบสี่ คน มีครูและบุคลากรจำนวน ห้าสิบ คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการประจวบสิริภักดิ์ ประเด็นที่หนึ่ง การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ วัตถุประสงค์ของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนแบบมีส่วนร่วม จากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ กิจกรรม โครงการที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีคำสั่งแต่งตั้ง คณะกรรมการดำเนินงาน การบริหารจัดการที่โรงเรียนดำเนินการที่สามารถตรวจสอบได้ มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาของผู้เรียน เพื่อดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาในการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดระบบสารสนเทศของนักเรียนอย่างเป็นปัจจุบัน เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน มีการสรุปข้อมูลและรายงานผลการพัฒนา ป้องกัน แก้ไขปัญหา ส่งต่อ ตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีกิจกรรมโครงการที่เกี่ยวข้องกับการลดอุบัติเหตุและความปลอดภัยในโรงเรียน เช่น การจัดโครงการเข้าค่ายลูกเสือต้านยาเสพติด โครงการขับขี่ปลอดภัย ร่วมกับบริษัทฮอนด้าและสถานีตำรวจภูธรอำเภอเขาสวนกวาง ประเด็นที่สอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ได้มีแบบบันทึกข้อมูลพื้นฐานนักเรียนเป็นรายบุคคล แบบรายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน แบบสรุปรายงานการเยี่ยมบ้านครบ สาม ปีต่อเนื่อง สอง การคัดกรองนักเรียน ได้มีระบบคัดกรองปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน แบบคัดกรองนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ แบบประเมินจุดแข็งและจุดอ่อน เอส ดี คิว เพื่อคัดกรองนักเรียนในด้านต่างๆ สาม การส่งเสริม พัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม ได้มีการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมทัศนศึกษา มีการจัดสรรทุนการศึกษา เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ และมีโครงการพัฒนาศักยภาพทางด้านกีฬา เพื่อส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม สี่ การป้องกันและแก้ปัญหา ได้มีการจัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด โครงการโรงเรียนสีขาว โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเขาสวนกวาง ให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องการใช้รถใช้ถนนและกฎจราจร ห้า การส่งต่อ มีการส่งต่อทั้งภายในและภายนอก นักเรียนที่มีปัญหาด้านสุขภาพ จะมียาและห้องพยาบาลที่เพียงพอในการปฐมพยาบาล หากอาการไม่ดีขึ้น จะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพต่อไป นักเรียนที่มีปัญหาด้านพฤติกรรม จะได้รับคำปรึกษาและทำข้อตกลง เพื่อปรับพฤติกรรมให้ดีขึ้นในโรงเรียน นักเรียนที่มีปัญหาทางด้านการเรียน จะมีโครงการสอนซ่อมเสริม เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรอบด้าน นักเรียนที่มีปัญหาทางด้านยาเสพติด ไม่มีการส่งต่อทั้งภายในและภายนอก เนื่องจากโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ไม่มีนักเรียนที่ติดสารเสพติด และไม่มีผู้ค้ายา นักเรียนทุกกลุ่ม ได้รับการเสริมสร้างทักษะชีวิต และนักเรียนมีปัญหาด้านพฤติกรรมลดลง โครงการสร้างความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เพื่ออบรมฝึกทักษะอาชีพสำหรับนักเรียน โครงการคัดกรองและพัฒนาเด็กพิเศษ การสุ่มตรวจปัสสาวะจากหน่วยงานปกครองอำเภอเขาสวนกวาง การให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและภัยของยาเสพติด จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเขาสวนกวาง การตรวจสุขภาพนักเรียนประจำปี จากโรงพยาบาลเขาสวนกวาง มีการวิเคราะห์สถานการณ์ที่อาจเกิดความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียน โดยการเสริมสร้างมาตรการความปลอดภัย เช่น การติดกล้องวงจรปิดในโรงเรียน การสร้างรั้วรอบโรงเรียน เปิดปิดประตูเป็นเวลา ติดป้ายสัญญาณ การจัดระเบียบที่จอดรถจักรยาน มีงานสภานักเรียน คอยดูแลการจราจรหน้าโรงเรียน ประเด็นที่สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ได้รับความร่วมมือในการทำงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครอง ศิษย์เก่า กรรมการสถานศึกษา ชมรมครูเขาสวนกวาง สถานีตำรวจภูธรอำเภอเขาสวนกวาง สถานีอนามัยตำบลเขาสวนกวาง โรงพยาบาลเขาสวนกวาง เทศบาลตำบลเขาสวนกวาง วิทยาลัยอาชีวศึกษาน้ำพอง สวนสัตว์ขอนแก่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น โรงเรียนมีการจัดทำสารสนเทศภาคีเครือข่ายอย่างเป็นระบบ สืบค้น ตรวจสอบได้ง่าย มีการเผยแพร่กิจกรรมทางเว็บไซต์ และสื่อประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน มีวิธีการสร้างและทำงานร่วมกับเครือข่าย ที่สนับสนุนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นระบบ มีขั้นตอนชัดเจน มีการตอบรับ จัดทำ จัดเก็บ ส่งหนังสือราชการระหว่างหน่วยงานอย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว มีการรายงานผลการดำเนินงานแก่ผู้บังคับบัญชา และผู้ที่เกี่ยวข้อง ให้ได้รับทราบผล มีภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมประชุม เพื่อให้ข้อมูลและวางแผน ส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือ และคุ้มครองนักเรียนเป็นประจำ อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ทั้งจากการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประเด็นที่สี่ การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผล มีการวางแผนในการกำกับติดตาม การทำงานของครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษา ให้รับรู้โดยทั่วกัน ทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และร่วมกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องดังนี้ หนึ่ง ครูทุกคนได้รับการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาศักยภาพครู เรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกปีการศึกษา สอง ครูทุกคนมีการเยี่ยมบ้าน และนำข้อมูลนักเรียนมาพัฒนาตามศักยภาพของแต่ละบุคคล และให้ความช่วยเหลือตามความเหมาะสม สาม ครูมีความเข้าใจในกระบวนการเสริมสร้างทักษะชีวิต แบบบูรณาการ และทักษะชีวิต เฉพาะปัญหา สามารถให้คำปรึกษาเป็นรายบุคคล ตามสภาพปัญหาและความรุนแรงของปัญหา เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียน สี่ ครูสามารถจัดกิจกรรม เสริมสร้างทักษะชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในชั่วโมงโฮมรูม และชั่วโมงแนะแนว มีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักและเข้าใจตนเอง สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง ในด้านความรุนแรง เรื่องเพศ และสารเสพติด ห้า ครูทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดกิจกรรมที่แสดงออกถึงการคุ้มครองและดูแลความปลอดภัยในโรงเรียน เริ่มตั้งแต่นักเรียนเข้ามาในบริเวณโรงเรียน จะได้รับการดูแลจากครูเวรประจำวัน ครูประจำชั้น การนิเทศติดตามส่งเสริม สนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการเยี่ยมและนิเทศชั้นเรียนภายในโรงเรียน และจากหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อติดตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการประชุมประจำเดือนของครู เพื่อติดตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการประเมินผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ประเด็นที่ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง นักเรียนกลุ่มเสี่ยง มีปัญหา มีจำนวนลดลง สอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา จากการคัดกรองนักเรียนพบว่า จำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลดลงเหลือร้อยละ สองจุดแปดเก้า จำนวนนักเรียนกลุ่มมีปัญหา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลดลงเหลือร้อยละ ศูนย์จุดสี่แปด แสดงให้เห็นว่า โรงเรียนมีการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง อัตราการไม่จบตามหลักสูตร ตามเวลาที่กำหนดของนักเรียนลดลงอย่างต่อเนื่อง พบว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคน สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรตามเวลาที่กำหนด อัตราการออกกลางคันของนักเรียน ลดลงมากกว่าปีที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง พบว่าตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีนักเรียนออกกลางคัน ลดลงอย่างต่อเนื่อง คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นักเรียนทุกกลุ่มได้รับการดูแล ช่วยเหลือ ปกป้อง คุ้มครอง แก้ไข และพัฒนาตามศักยภาพ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวางทุกคน ได้รับการดูแลช่วยเหลือตามความแตกต่างของบุคคล เช่น การออกเยี่ยมบ้าน การดูแลเรื่องทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่ขาดแคลน การให้คำปรึกษาสำหรับนักเรียนที่ต้องการหรือมีปัญหา การติดตามนักเรียนที่มีปัญหาอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้นักเรียนมีความสมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ และสังคม นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ประสบความสำเร็จ และได้รับการยอมรับในระดับต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมด้านวิชาการ สถานศึกษาได้รับการยอมรับ ยกย่อง เชิดชู ในด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน เป็นโครงการที่โรงเรียนได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของโครงการ เพื่อให้นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือตามความแตกต่างอย่างทั่วถึง ครบถ้วนสมบูรณ์ในทุกด้านอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ได้รับรางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทสถานศึกษา ประถมศึกษาขนาดใหญ่ ระดับเงิน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัล สถานศึกษา ที่มีผลการปฏิบัติงาน ด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากศูนย์อำนวยการป้องกัน และปราบปรามยาเสพติด จังหวัดขอนแก่น ได้รับรางวัล โรงเรียนที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่อง การดูแลนักเรียนอย่างรอบด้าน ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตตรวจราชการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม